อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
เกม Who เรามาจับคู่ภาพกับคำสรรพนามที่เข้ากันได้ถูกต้องนะครับ ภาพนี้คู่กับสรรพนามคำไหนเอ่ย ถูกต้องครับ She is a woman. หล่อนเป็นผู้หญิง ภาพนี้คู่กับสรรพนามคำไหนครับ คำตอบอยู่นี่เอง He is a vet. เขาเป็นสัตวแพทย์ ภาพนี้คู่กับสรรพนามคำไหนเอ่ย ใช่แล้วครับ It is a bird. มันเป็นนกตัวหนึ่ง ภาพนี้คู่กับสรรพนามคำไหนเอ่ย ถูกต้องครับ It is a book. มันคือหนังสือเล่มหนึ่ง ภาพนี้คู่กับสรรพนามคำไหนเอ่ย คำตอบอยู่นี่เอง They are students. พวกเขาเป็นนักเรียน ภาพนี้คู่กับสรรพนามคำไหนเอ่ย ใช่แล้วครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ You are my friends. พวกคุณเป็นเพื่อนของฉัน เรามาดูกันนะครับว่าในเกมนี้เราได้คำสรรพนามคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ She หล่อนหรือผู้หญิงคนนั้น He เขาหรือผู้ชายคนนั้น It มันหรือสิ่งนั้น They พวกเขาหรือเขาเหล่านั้น และสุดท้าย You คุณหรือพวกคุณครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในเกมต่อไปนะครับน้องๆ